เนี่ยอือต้มมะม่วงสุกสามารถทำมะม่วงกับเข้าแต่ทำงานโตน้อหูข้าวต้มนะคะแต่ก่อนจะห่อนะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนจะห่อข้าวต้มนะคะเรียนนะครับอายายห่อจะห่อข้าวต้มแต่ทำงานโตน้อหูข้าวต้มนะคะแต่ก่อนจะห่อนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะเอมกระต้มนะคะแล้วสุกหอมด้วยหอมหอมจ้าข้าวก็ผัดเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเลยจ้าพร้อมที่จะห่อแล้วนะคะพ่อคุพร้อมกินจะกินกันเลยนะไอ <laughs> คนนี้ก็กินข้าวไปตรงนี้เดี๋ยวจะห่อให้กินนะคะมากินกับยายละเอียดด้วยค่ะเดิยไปยจ้า ผมไม่มีบอกแม่ผัดกะทิมะพร้าวนะคะแต่วันนี้กาแฟานิดเดียวกินเสร็จแล้วก็จะได้หอ้าะต้มนะคะเพ,พื่อนพี่วันนี้ยังไม่ได้ชิมดูเลยว่ามาอร่อยไหมล่ะพี่โอน,นิน อ,าาอุ้ยทำไมข้าวเต็มปากขนาดนั้นอ่ะ <c oughs> อกินดีๆสิครับเกรียมของเรียบรย้อยทำกับข้าวให้หลานพร้อมด้วยค่ะด้วยเพื่อนเเสร็จแล้วหลานกินข้าวไปโรงเรียนยายก็อร่ออร่อยหอมๆนะคะเพื่อนเวันนี้ไม่ใส่เม็ดถั่วเม็ดงาน,นะคะเพราะไม่มีไม่ใส่ข้าวจะห่อแล้วนะคะ หอมกระต้มแล้วนะจ๊ะเป็นเพียนจ้ารวยก็เสร็จเรียบร้อยคพะผมไม่มีบอกแม่มเล้ยวถุงหอมด้วยหอมหอมจ้าข้าวก็ผัดเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเลยจ้า เราจะตั้งกล้องแล้วก็จะห่อด้วยอพี่อ้นกินข้าวเหระผัดกะทิมะพร้าวนะคะแต่วันนี้แม่ทำงานโตนะผมข้าต้มนะคะแต่ก่อน,น,น,นจะหอนะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนจะห่อข้าวต้มนะคะให่ทำงานโตนะผมข้าวต้มนะคะ ก่อนจะห่อนะคะเพื่อนๆจ้าก่อนจะห่อข้าวต้มนะคะห่ะะอไปด้วยห่อไปด้วยข้าวเหนียวได้ได้ได้ทุรเรียนก็ได้อร่อยข้าวผัดอร่อยอยู่แล้วเดยวจะห่อให้กินนะคะมากินกับยายเอียดะะดิค่ะเดิาไปายจ้าจิบกาแฟก,ก่อนจ้า กินกาแฟก่อนนะคะเห็นได้ว่าแก้วใหญ่ๆมีกาแฟนิดเดียวนะคะเพื่อนๆคลิปนี้เขาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเ,เดี๋ยวจะหอ่อไ,ได้หาถั่วหางาใส่นะคะเพราะว่าจะเอาข้าวกับกะทิสดๆเลยจ้าพร้อมที่จะห่อแล้วนะคะ กินป้อมกินจะกินกันเลยนะอ้าวไอคนนี้ก็กินข้าวไปตรงีอร่อยไหมล่ะพี่โอนินอร่อยอ้ยทำไมข้าวเต็มปากขนาดนั้นอ่ะ <c oughs> <c oughs> กินดีดีสิครับครับเรียบร้อยแล้วนะคะใบมะพร้าว, <c oughs> วก็เรียบร้อยสะอาดสอ้นผ <c oughs> ัดกะทิมะพร้าวนะคะ แต่วันนี้ห่อ,อไปด้วยห่อไปด้วยเข้าวเหนียงได้ได้ได้ทุเรียนก็ได้อร่อยข้าวผัดอร่อยอยู่แล้วจะห่อแล้วนะคะจะห่อข้าวต้มแล้วนะจ๊ะเป็นเพรียงจะะ้ารวยก็เสร็จเรียบรย้อยผัดเรยียบร้อยแล้วนะคะ ใบมะพร้าวก็เรียบร้อยสะอาดสะอานกาแฟนิดเดียวกินเสร็จแล้วก็จะได้หัวกระตุมนะคะเพื่อนๆที่วนนี้นยังไม่ได้ชิมดูเลยว่ามาจิบกาแฟก่อนเจ้า <c oughs> กินกาแฟก่อนนะคะเห็นได้ว่าแก้วใหญ่ๆมีกาแฟนิดเดียวนะคะเพื่อน ได้ได้ทุเรียนก็ได้อ, ok อร่อยข้าวผัดอร่อยอยู่แล้วห่อไปด้วยห่อไปด้วยอมเราจะตั้งกล้องแล้วก็จะห่อด้วยพี่อนน้นกินข้าวอยู่อร่อยอร่อย,ออยหอมๆนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ใส่เม็ดถั่วเม็ดงาน,นะคะ ก็ไม่มีมมใบส่กดาแล้วถุงหอมด้วยหอมหอมจ้าข้าวก็ผัดเรียบร้อยแล้วน่าก,กินมากเลยจ้าเด็กจะห่อให้กินนะคะมากินกับยายละเอียดด้วยค่ะเดิมไปปจ้าอืมกินข้าวด้วยอยุดที่เก็บไปด้วยอร่อยไหม อร่อยแล้ืมต้งม,มง,ตงมะม่วงสุกสามารถทำมะม่วงกับเข้ากาแฟน,นิดเดียวกินเสร็จแล้วก็จะได้หข้กวต้มนะคะเพื่อนๆเยี่ยวันนี้ยังไม่ได้กินดูเลยว่ามาจัดเรียบร้อยแล้วนะคะใบมะพร้าวก็เรียบร้อยสะอาดสะอ้านโอ้ไม่มีบอกแม่ เราจะตั้งกล้องแล้วก็จะห่อด้วยพี่โอนินกินข้าวเหรออร่อยไหมล่ะพี่โอนินอร่อย,อยทำไมข้าวเต็มปากขนาดนั้นอ่ะ <c oughs> <c oughs> กินดีๆสิครับ<อ>ไต่ทำงานโตน้องหูข้าตุ้มนะคะ ก่อนจะโฮนะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนจะห่ะะะอหข้าต้มนะคะอร่อยไหมล่ะพี่โอนินอร่อยอุ้ยทำไมข้าวเต็มปากขนาดนั้นอ่ะ <c oughs> กินดีๆสิครับเตรียมของเรียบรย้อยทำกับข้าวให้หลานพร้อมด้วย่่ะด้วยเพื่อนๆเสร็จแล้วหลานกินข้าวไปโรงเรียนยายก็ เกรียมของเรียบรย้อยทำกับข้าวให้หลานพรมด้วยค่ะด,ด้วยเปื่อนเสร็จแล้วหลานกินข้าวไปโรงเรียนยายก็ห่อไปด้วยห่อไปด้วยข้าวหนึ่งได้ได้ได้ทุเรียนก็ได้อ,อร่อยข้าวผัดอร่อยอยู่แล้วเกรียมของเรียบรย้อยทำกับข้าวให้หลานพรมด้วยค่ะด,ด้วยเพื่อน เสร็จแล้วหลานกินข้าวไปโรงเรียนยายก็เสร็จแล้วจุหอมด้วยหอมหอมจ้าข้าวก็ผัดเรียบร้อยแล้วน่าก,กินมากเลยจ้าพร้อมที่จะห่อแล้วนะคะหลานกนพร้อมกินจะกินกันเลยนะไอ <laughs> คนนี้ก็กินข้าวไปโรงเรียนอืมกินข้าวด้วยยิทที่เก็บไปด้วย ไม่ได้หาถั่วหงาใส่นะคะเพราะว่าจะเอาข้าวกะทิสดๆเลยจ้าอืล้วสุดหอมด้วยหอมหอมจ้าข้าวก็ผัดเรียบร้อยแล้วน่าก,กินมากเลยจ้าข้าวหนียวได,ได้ได้ได้ทุเรียนก็ได้อ,อร่อยข้าวผัดอร่อยอยู่แล้ว เรียนนะครับอายายห่อจะห่อข้าวต้มจิบ,าบกาแฟก่อนเจ้ากินกาแฟก่อนนะคะเห็นได้ว่าแก้วใหญ่ๆมีกาแฟนิดเดียวนะคะเพื่นอนๆเพราะไม่มีบอกแม่อร่อยไหมอร่อย แล้วต้นมะม่วงสุกสามารถทำมะม่วงกับข้าวอร่อยไหมล่ะพี่โอนินอร่อยอยทำไมข้าวเต็มปากขนาดนั้นอ่ะก <c oughs> ิน <c oughs> ดีๆสิครับข้าวเหนียวอร่ได้ได้ทุเรียนก็ได้